เอ็ม ยู สี่เก้า และ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แตกต่างกันอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย อันดับแรกเลยนะคะ แรงม้าแตกต่างกัน แปด แรงค่ะ เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection นะคะ สี่ สูบ สี่ จังหวะ ตัว เอ็ม ยู ห้าเจ็ด มีเทอร์โบค่ะ ทั้งสองรุ่น ระบบเกียร์หลักเป็นแบบ Synchromesh ระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางเป็นแบบ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ แต่ยังต้องเหยียบคลัตช์อยู่นะคะ เบาะนั่งชุดควบคุมการทำงานทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่ะ น้ำหนักของตัวรถทั้งคู่ก็แตกต่างกันนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้า หนัก สอง ตัน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด หนัก สองจุดสามห้า ตันค่ะ น้ำหนักแตกต่างกัน สามร้อย กิโลกรัม ไม่รวมเหล็กถ่วงนะคะ ในส่วนของความยาวตัวรถ เอ็ม ยู สี่เก้า ยาว สามจุดหนึ่ง เมตร เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ยาว สามจุดสองห้า เมตร ความกว้างของตัวรถ เอ็ม ยู สี่เก้า กว้าง หนึ่งจุดแปดเจ็ด เมตรค่ะ ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด กว้าง หนึ่งจุดเก้าห้า เมตร ล้อหลังของ เอ็ม ยู สี่เก้า ไม่ได้ติดเหล็กถ่วงมาเลยนะคะ ความสูงเท่ากับไหล่เฟรมค่ะ ตรงบังโคลนเป็นทูโทนสวยๆแบบนี้นะคะ ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ติดเหล็กถ่วงมาแล้ว สอง ก้อนในส่วนของล้อหลัง แล้วก็ความสูงเท่าใบหูเฟรมเลยค่ะ ส่วนบังโคลนเป็นสีเดียวแบบนี้ค่ะ ในส่วนของท่อไอเสียแบบสูงมีมาให้ทั้งสองรุ่นครบเลยนะคะ ในส่วนของราคาเฉพาะตัวรถ เอ็ม ยู สี่เก้า ราคาจะถูกกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ แต่ถ้าพี่ๆยังเลือกไม่ถูกว่าจะออกรถรุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า หรือ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ดี สามารถโทรมาหาเฟรมเพื่อปรึกษาก่อนการตัดสินใจออกรถนะคะ เฟรมยินดีดูแลให้ครบจบทุกขั้นตอนค่ะ